สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวรถ Suzuki Ertiga หนึ่งจุดสี่ GX ตัวท็อปสุด รถปี สองพันสิบสี่ เกียร์ออโต้ รถครอบครัว เจ็ด ที่นั่ง รถบ้านลำดับที่หนึ่ง ผู้หญิงใช้มือเดียวออกป้ายแดง กุญแจรีโมทอยู่ครบทั้งสองชุด รถมีประกันชั้นหนึ่ง เลขไมล์แท้วิ่ง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเมตร เข้าศูนย์ตลอดการใช้งาน ตรวจสอบประวัติได้ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งพันสี่ร้อย ซีซี อัตราเร่งดี เครื่องยนต์สมบูรณ์ รถใช้น้ำมันเบนซินล้วนไม่เคยติดแก๊ส ภายในเบาะสีเบจเดิมโรงงาน ภายในกว้างขวางสวยสะอาดมาก เบาะสามแถว มีแอร์บนเย็นทั่วถึง เจ้าของใช้รักษามาก สภาพรถพร้อมใช้งาน ภาษีหมด ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รถสวยสภาพเดิม หาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอน ขอขายที่ราคา สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เล่มเอกสารพร้อมโอน สนใจติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สี่ หก สอง สาม ห้า แปด ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องรถสวยอันดับหนึ่งด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ